สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มก็จะพามาให้ปุ๋ยพริกกันค่ะ หลังจากที่ล่าสุดนั้นเขาได้เด็ดใบเนาะค่ะ ได้เด็ดใบล่าง ได้เด็ดใบของเขาเนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มที่จะติดดอกออกผลละค่ะ บางต้นเนาะที่บุ๋มได้ปลูกแซมไป น่าจะได้ประมาณสามสิบกว่ามื้อค่ะ สามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองมื้อ ต้องเข้าไปเบิ่งคลิปค่ะ ต้องเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่บุ๋มโพสต์ไปเนาะค่ะ อัปโหลด โหลดไปใน YouTube แต่จำบ่ได้คือกันค่ะ พี่น้องน่าจะเดือนหนึงก็มีบางต้นที่ติดดอกออกหน่วย ล่าสุดนั่นที่บุ๋มถ่ายไปก็จะได้อาทิตย์หนึ่งเจ็ดมื้อแปดมื้อเนาะที่เฮาพาพามาเด็ดยอดเด็ดใบนี่ เด็ดใบล่างเนี่ยค่ะ นี่เด็ดใบล่าง มื้อนี้บุ๋มก็จะมาให้ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลค่ะ ให้ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผล บำรุงรากบำรุงดินพร้อมค่ะ นี่ปุ๋ยของบุ๋มกะสูตรเก่าสูตรเดิมที่บุ๋มใส่ในการเร่งดอกเร่งผลก็จะเป็นพวกน้ำหมักเปลือกกล้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนาะค่ะก็สิใส่ร่วมกันกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำสกัดมูลม้าหรือว่าน้ำหมักมูลม้ามูลสัตว์นี่แหละค่ะ ที่มีไนโตรเจนเร่งในการเจริญเติบโตค่ะ นี่บักพริกของเราเดี๋ยวเราจะเราจะมาบำรุงกระถางใหญ่ก่อนค่ะ เพราะว่าในตะกร้านี่บุ๋มก็เพิ่งแต่ปลูกไล่ๆกันไปเนาะค่ะเนาะนี่ยังบ่เด็ดใบเลยค่ะ นี่เบิ่งแหน่แตกกออุ้มยุ่มอยู่เป็นอุยุอยู่ <laughs> ต้นเตี้ยๆเฮ็ดตะเมาะอยู่ค่ะเบิ่งแหน่ค่ะ อากาศก็ขึ้นๆลงๆร้อนๆหนาวๆจักอิหยังปีนี้เดี๋ยวมาเบิ่งปุ๋ย เป็นปุ๋ยน้ำเด้อค่ะ ผมก็จะให้ปุ๋ยน้ำแต่ว่าบุ๋มได้ฉีดน้ำเปล่าไปแล้วค่ะ นี่ผมฉีดน้ำล้างหน้าใบให้เขาค่ะ เพราะว่าช่วงที่เขาติดดอกพริกที่กำลังติดดอกติดหน่วยนี่เขาต้องการน้ำค่ะบุ๋มก็เลยพยายามฉีดน้ำล้างหน้าใบให้น้ำเขา ให้น้ำเขาทุกเช้าทุกแลงค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรปุ๋ยกันโอ้ยยานโทรศัพท์ตกลงน้ำป๋อมแปมเด้ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาผสม ผสมปุ๋ยให้เบิ่งสูตรปุ๋ยก็ง่ายๆ สูตรเก่าสูตรเดิมในสวนบุ๋มนี่แหละค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าน้ำประปา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปีกายนั้นบุ๋มใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวเนาะค่ะ แต่ว่าของบุ๋มมันหมดค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาใส่เป็นสีแดง เบิ่งว่าประสิทธิภาพอันไหนมันจะดีกว่ากัน อันนี้เป็นจุลินทรีย์เปลือกกล้วยค่ะ ส่วนอันนี้ จุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เป็นหัวเชื้อค่ะ เป็นหัวเชื้อเดี๋ยวบุ๋มก็สิใส่นิดหน่อย อันนี้ก็น้ำสกัดมูลม้า เอาลงไป น้ำสกัดมูลหมาเป็นอันนี้เขามีไนโตรเจนเนาะค่ะมีเป็นปุ๋ยไนโตรเจนเป็น ธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการที่พืชขาดบ่ได้เลยล่ะค่ะ ก็จะช่วยเร่งในการเจริญเติบโต ส่วนเปลือกกล้วยหน่อกล้วยนี่ นี่ใส่เข้าไป ก็จะช่วยบำรุงดิน ยับยั้งเชื้อราในโรคพืช ใน ระบบรากพืชพร้อมหรือว่าในดินพร้อมค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อค่ะ อันนี้ผมเฮ็ดเอง เฮ็ดเองแล้วก็ขยายมาเรื่อยๆค่ะนี่ขยายมาไว้ถ้าใส่ ผมใส่อันนี้แล้วบ่พี่น้องผมใส่จุลินทรีย์แล้วบ่ มัวแต่เว้า จงใส่บ่ทันใส่ขวดสิ เป็นแน่นๆนี่เฮาเอามาใส่นี่ขยายไว้เฮา ขยายโอ้ กลิ่น น้อยเดียว บ่มีอัตราส่วนด้านการผสมสูตรของบุ๋มไปเลยโอ้โหกลิ่นไหม กลิ่นว่ามันบักหอยตายเอาโลดสีแดงนี่ มาค่ะบัดนี้บุ๋มจะพาไปรด วันนี้เขาก็จะมาลด ลดลาด ลดลาดแบบนี้เลยเดี๋ยวจับก่อนยังบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเอาเรียวๆไปเลยค่ะ นี่ ลดลาดทั้งใบทั้งรากทั้งดินบำรุงให้เขาค่ะ บำรุงทุกๆสัปดาห์ได้บัดนี้ค่ะเพราะว่าเขาเริ่มสิติดดอกติดหน่วยล่ะ นี่บำรุงทั้งดินบำรุงทั้งรากบำรุงทั้งใบให้พร้อม ถ้าขยันขึ้นแน่กะเอาใส่กระบอกฉีดฉีดทั้งใบ ให้เขานำก็ได้เดี๋ยวมื้อใดว่างๆพู้นละ บางทีบุ๋มก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนำเนาะค่ะ ต้นนี้ก็ ให้ดอกมาแล้ว ยังบ่ติดหน่วยถ้าจะติดหน่วยอยู่เป็นหน่วยน้อยๆเนี่ยค่ะหน่วยน้อยๆ เอาบักพริกมันล่ะบ่คือกันเนาะ อันนี้มันแม่นบักพริกอีหยังล่ะคะเบิ่งดอกมันเลยค่ะ เบิ่งดอกเขา รดตอนเช้าๆกันค่ะซ้ำแดดบ่ทันมา นี่รดไว้แบบนี้ แดดบ่ทันมา มันก็จะบำรุงในกระถางใหญ่ก่อน เขาออกดอกแล้ว เนี่ยแล้วก็ ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เบิ่งใบมันหลายค่ะโคตรบ่ ใบหลายใบหลายใบเขียวได้ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยมูลหมา นี่ ใบหลายๆแบบนี้ก็เด็ดออก เด็ดใบออกจนถึงก้านคอเขาเพราะว่าเขาออกดอกแล้ว นี่ อันนี้ ดูมันจะบอกว่าเฮ็ดแบบไหน ถ้าเกิดเขาออกดอกมาแบบนี้ เด็ดเลยค่ะ เด็ดไปจนถึงก้านคอเขาเลยค่ะ แล้วเขาก็จะแตกพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น สูงขึ้นสูงขึ้น แต่เราก็บ่ให้เขาสูงขึ้นหลายเนาะ เพราะว่าต้องการให้ต้นมันเตี้ยค่ะ ต้นเตี้ย ให้ได้ทรงพุ่ม เนี่ยค่ะ เห็นบ่ เนี่ยพุ่น เป็นดอกอัวรั่วอยู่ บำรุงเลยค่ะพี่น้อง บำรุงทางใบ บำรุงทางดินให้เขา ถ้าดินดีพืชผักมันก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย พูดถึงปุ๋ยของเรามันก็เฮ็ดเองก็ช่วยลดต้นทุน ต้นทุนมันก็บ่สูงพร้อมเนาะค่ะ บำรุงก็บ่ต่าง มันก็บ่ต่างจากปุ๋ยเคมีเด้อค่ะ ผลผลิตที่บุ๋มได้นี่ นู่นน่ะ ไปทางพุ่น ส่วนต้นน้อยๆทางนี้ แม่นพริกกะเหรี่ยง เฮ็ดตอเมาะอยู่ค่ะมื้อนี้ เตี้ยตอเมาะอยู่ เดี๋ยวมันก็สิมาเด็ดใบล่างให้ ให้เขาได้สูงขึ้นเนาะ ให้เขาได้สูงตามพี่ๆไป ปลูกไล่ๆกันแค่อาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งเด้นี่ค่ะ นี่ นี่ ค่ำมาแลงมา ก็สิได้มาหานั่งเด็ดให้ค่ำๆก่อน มื้อนี้ก็ให้ปุ๋ยไปก่อนค่ะ พู้นละ ค่ำๆแลงๆพู้นละ มื้อแลงพู้นละ มันก็สิได้มานั่งเด็ดใบบัดนี้ เด็ดใบหม้องนี้ค่ะ นี่ หม้องกันก้านจั่งซี้ นี่กระตุ้นให้เขา มันก็สิ สมมุติว่าเราเด็ดหม้องนี้เนาะ ใส่เด้อ นี่นี่นี่ค่ะ สมมุติว่าเราเด็ดหม้องนี้ ตรงนี้ก้านตรงนี้เขาก็สิแตกออกมาอีกเด้อค่ะ นี่ ตรงนี้ เนี่ยแหละค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ บ่มี บ่ได้ปิดบังอิหยังค่ะ ใส่อันใดบุ๋มก็เฮ็ด บ่ว่าจะเป็นสูตรดินสูตรหยังเนาะ บุ๋มก็เฮ็ดให้เบิ่งหมด สูตรปุ๋ยก็ใส่แค่นี้ เพราะว่าดินบุ๋มก็เป็นดินออร์แกนิก ดินใหม่ผสมกับดินเก่าปลูก บุ๋มก็เฮ็ดให้เบิ่งหมด ทุกอย่าง บ่มีกึกบ่มีกัก เนี่ยค่ะ วันนี้บุ๋มก็สิไปหาเฮ็ดเวียกทำความสะอาดต่อให้ปุ๋ยพืชแล้วรอให้แดดมาบัดนี้ รอสังเคราะห์ ให้พืชมันสังเคราะห์ เนี่ยล่ะค่ะ ลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อสูตรนี้ ปุ๋ยบางที่น่ะ ประสิทธิภาพเนาะ แต่ละบ้านเพิ่นก็ปรุงเพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกันล่ะปุ๋ย แต่ละสูตรแต่ละหยังดินหมู่นั้นค่ะ อากาศพร้อม ว่าปุ๋ยที่เราใส่นี่ มันจะมีปฏิกิริยาต่อกันบ่ เขาเอิ้นแบบใด แบบว่าสมมุติบุ๋มใส่ปุ๋ยแบบนี้นะ บ่ดินบุ๋มอาจจะมักปุ๋ยแบบนี้ อากาศมันอาจจะเหมาะ บางทีระบบนิเวศมันก็ต่างกันเนาะค่ะเนาะ ก็ลองใส่เบิ่งค่ะ ถ้าเกิดบ่ลองเราก็บ่รู้คือว่านั่นล่ะค่ะ คลิปนี้บุ๋มก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ